พร้อมแล้วนะครับเทคนิคพร้อมอย่างครับอย่างนะฮะแล้วก็ขายของต่อกันสำหรับใครที่เห็นแล้วแล้วอยากลองเล่นหรือว่าหรือว่าโยโย่ที่ผู้พข่อขัดบนเวทีใช้หน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูหน้าของงานได้นะฮะลองมีจำหน่ายด้วยรวมไปถึงนะครับมีนะครับสอนการเล่นนะครับเบสิกเบื้องต้นให้กับผู้สนใจเริ่มก้นนะครับจากเพจ B H f i n นะครับบอกนะฮะ หลังงานก็สามารถติดต่อเพื่อให้สอนได้ด้วยเหมือนกันนะครับพร้อเนฮะกรรมการที่ยีพร้อมแล้วนะครับตะก้อพร้อมนะครับทวนอีทีผู้เข้าแข่งขันพร้อมนะครับเอาละขางการครับไปพบกับผู้เข้าแข่งขันคนที่2นะครับกับอภิสิทธ์พลละครครับผม not like that she had an You I think.